ไทเกอร์ ไทเกอร์ ทำอะไร จ๊ะเอทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรไทเกอร์โอ้ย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  ทำอะไรไทเกอร์ทำอะไรครับ แมวกล่อง ไทเกอร์เป็นแมวกล่องครับ ไทเกอร์เป็นแมวกล่อง ไม้เล่น ไทเกอร์เป็นแมวกล่อง แมวกล่องขี้ดื้อ แมวกล่องขี้ดื้อ ไทเกอร์ จ๊ะเอ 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 หมา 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 ดูมันดู ความดื้อของมัน ดูความดื้อของเขา ดูความดื้อของเขา ดื้อของเขาดื้อของเขา
แจ้ง
ไทเกอร์ ไทเกอร์
ที่อะไร
ไทเกอร์ครับ น้องพ่อทำอะไรให้หนู ฮะ แมวดื้อโอ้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 
บอกเลยไหม
โอ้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 แมวดื้อโอ้ย
ทั้งวันไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย ทำให้ทั้งหมาทั้งแมว
นู่นพ่อทำอะไรให้นู่น
กูได้แล้ว
พ่อทำหน้าต่างเปิดได้ ทำงวดให้จะได้ไม่ร้อน ไทเกอร์ ครับดูพุง ดูพุงครับดูพุงซะก่อน ดูพุงไทเกอร์ซะก่อน ไทเกอร์ขี้ดื้อ แกะแกะ ไทเกอร์ขี้ดื้อ น้องน้องน้อง